พื้นฐานโชคชะตาในเรื่องของอาชีพและการงานของชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเป็นนักศิลปะที่ดี เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ การออกแบบมัณฑนากร หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงดงาม เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของภาพลักษณ์ หรือเป็นนักดนตรีก็จะเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีความคิดละเอียดเฉียบแหลมรอบคอบ เป็นคนที่มีเหตุมีผลและมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน ชาวลัคนาราศีตุลชอบทำงานที่ตัวเองนั้นจะต้องใช้สมอง ชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี สามารถนำไปประยุกต์สรุปเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถมีความชำนาญในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนอื่นได้เป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีตุลมักจะมีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เพราะเขาสามารถที่จะพูดจาหว่านล้อมให้เป็นพวกเดียวกันได้อย่างไม่ยากเย็น ชาวลัคนาราศีตุลในบางครั้งจะขาดระเบียบวินัยในการทำงาน ทำให้ลดความสามารถโดดเด่นไปอย่างน่าเสียดายในเรื่องของการทำงาน ชาวลัคนาราศีตุลชอบที่จะทำงานโดยมีเครื่องมืออุปกรณ์ครบถ้วน เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขานั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ งานหลายอย่างของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะต้องสมบูรณ์แบบมากเท่าที่จะเป็นไปได้ ในความเห็นของชาวลัคนาราศีตุลส่วนใหญ่แล้ว มักจะวิเคราะห์ในเรื่องของการงานอย่างถี่ถ้วนและถูกต้องอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน และมักจะเป็นที่ไว้วางใจอย่างเต็มที่ในเรื่องของการทำงานกับผู้อื่นอยู่เสมอ